สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาออกมาอัปเดตคอกเป็ดจ้า นี่ค่ะ หลังจากที่เพิ่นมาส่งเสาแล้วเนาะค่ะ กะลงมือเฮ็ดแล้วจ้า พ่อบ้านกับอันอีพ่อเพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะนี่ <coughs> กะไปซื้ออุปกรณ์มาเนาะค่ะ ตอนนี้กะยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ แต่กะถือว่าใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็ดเพิ่นกะโทรมาเลื่อนเนาะค่ะ ว่ากำหนดส่งวันที่ 4 ถึง 5 เนาะค่ะ เมษาค่ะพี่น้อง ก็มีโอกาสหรือว่ามีเวลาได้เฮ็ดคอกเป็ดเนาะค่ะ นี่ก็จะเฮ็ดให้มันเสร็จเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คงจะล้อมผ้าดาง ล้อมตาข่ายนั่นล่ะค่ะ หม่องทางลงพู้น พ่อบ้านเพิ่นอันกลอยู่ค่ะ ให้เป็ดได้ลงไปเล่นน้ำเนาะค่ะ ก็จะมีพื้นที่ปล่อยให้เป็ดลงไปเล่นน้ำ แล้วก็ไล่เป็ดขึ้นไปทั้งเทิงคืนเนาะค่ะ เทิงคอก นี่ค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะ ก่อนปล่อยงัว คือทุกมื้อนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันก็จะเติมน้ำเก็บไข่จากคอกเป็ด แล้วก็จะมาเติมอาหารให้ไก่ไข่เนาะค่ะ พู้นงัวก็ยืนซาบลาบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ยืนรอเนาะค่ะ รอเวลาจะออกไปข้างนอก มื้อนี้วันที่ 29 เนาะค่ะ 29 มีนาคม 2568 เพิ่นก็มีพยากรณ์มาว่าประมาณวันที่ 29 หรือว่า 30 เนาะค่ะ ก็จะมีพายุฝนเนาะค่ะ เฮาก็แต่เบิ่งจากสภาพอากาศยามมื้อเช้าแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้น่าจะยังบ่ทันได้มาฮอดบ้านแม่เก๋เนาะค่ะ ก็คงจะปล่อยงัวออกไปซะก่อน ส่วนมื้ออื่นก็เบิ่งกันอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งนี่งัว <coughs> นี่ค่ะ ยืนรอ งัวกะตามสภาพเลยเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กะมันบ่ค่อยมีหญ้า งัวกะจะอ้วนยากแน่เนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้งัวที่ท้องกะทยอยคลอดออกจนเบิดแล้วเนาะค่ะ เหลืองัวแม่เดียว คืองัวแม่สาวของพ่อสาลีเนาะค่ะ เพิ่นไล่ออกไปแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้พ่อสาลีเอางัวออกไปล่าม ก็เหลือแต่งัวของแม่เก๋เนาะค่ะ อยู่ในคอกก็จะเอาไปคือกัน แต่ก็เอาไปคนละหม่องเนาะค่ะ เอาไปคนละพื้นที่ นี่ยามมื้อเช้างัวก็สิยืนออกันแบบนี้เนาะค่ะ ก็ได้เวลาเพิ่นยืนรอคนซะก่อนเนาะค่ะ คนก็ไปเกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่ให้มันแล้วหน้าเวียกเจ้าของก่อนที่สิมาเอางัวออกค่ะ เบิ่งค่ะ พี่น้องคะ ช่วงนี้เป็นจั่งใดแน่ค่ะ ราคางัวเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแน่ เท่าที่เบิ่งเพิ่นก็บอกว่าราคาขึ้น แต่ก็ขยับแล้วค่ะ ขยับขึ้นแน่แล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ของพี่น้องคนเลี้ยงงัวเฮาเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่มีงัวขาย งัวปล่อยออกไปได้ก็ขายได้ก็ขายไปโลดค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เนาะค่ะ ถ้าเป็นราคาคือจั่งเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ก็มีนายฮ้อยบางคนเพิ่นก็บอกว่าช่วงเมษาราคางัวจะขยับลงค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าราคางัวจะลงเนาะค่ะ แต่ก็จักสิเชื่อไผคือกันเนาะค่ะ แต่เฮาก็เอาเกณฑ์เฮานี่ล่ะค่ะ ขายได้เฮาก็ขาย ขายบ่ได้เฮาก็เลี้ยงไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่งัวคอกแม่เก๋ก็ถือว่าปีนี้ก็บ่หนักเนาะค่ะ เพราะว่างัวที่มันกินได้หรือว่ากินหลายก็เฮาขายออกไปเบิดแล้ว ก็สิเหลือแต่งัวน้อย งัวน้อยที่เพิ่นคลอดออกมาใหม่ มันก็จะกินบ่หลายปานใดเนาะค่ะ สำหรับเฟียง มันก็จะบ่ได้เปลืองเนาะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเฟียงปีนี้ของแม่เก๋ก็เหลือหลายอยู่ค่ะ เหลืออีกเป็นล็อกเนาะค่ะ เป็นล็อกใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ ตามปกติแล้วถ้าเป็นช่วงนี้ก็คงจะต้องแล่นหาเฟียงเข้าคอกเพิ่มเติมเนาะค่ะ แต่เบิ่งจากลักษณะหรือว่าเบิ่งจากเฟียงที่เฮาอัดไว้แล้วก็คงจะบ่ได้ซื้อเพิ่มดอกค่ะ น่าจะพอเนาะค่ะ เพราะว่างัวคอกแม่เก๋ตอนนี้ก็มีแต่งัวน้อยซะหลายเนาะค่ะ งัวแม่ใหญ่ก็บ่ปานใดเนาะค่ะ นี่ เฟียงก็จั่งที่เห็นเลยค่ะ เหลือหลายอยู่ค่ะนี่ นั่น ก็ถือว่าเฟียงปีนี้ก็อัดได้ก้อนใหญ่เนาะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าบ่ได้ใช้จำนวนหลายในการกินในแต่ละรอบเนาะค่ะ พุ้นงัว ช่วงนี้ก็กวาดขี้งัวเอาไปใส่ไฮ่ใส่นาก็ถือว่าเอาไปได้หลายเติบแล้วเนาะค่ะ เพราะตอนนี้แม่เก๋ก็ปลูกหญ้าไว้ในหมู่บ้าน ก็จะเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดแน่แล้วเนาะค่ะ ก็รู้สึกว่าเพิ่นเกิดแล้วล่ะค่ะ แต่ก็จะรอให้ใหญ่แน่จักหน่อยเนาะค่ะ ก็จะเอาฝุ่นขี้งัวเข้าไปใส่บำรุงค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ป่าหญ้าลูซี่ก็คือปล่อยเป็นตามสภาพเลยค่ะ รอฝนอย่างเดียวเนาะค่ะ เฮ็ดหยังบ่ได้ บำรุงหยังก็บ่ได้คือกันเนาะค่ะ ก็คือปล่อยไปซะก่อนนะคะ นี่เบิ่งงัวกำลังกิน